สวัสดีค่ะ นางสาวตะวันฉาย จิระเจริญสุวรรณค่ะ จากสาขาศาสนาและศิลปวัฒนธรรมค่ะ ผลงานเด่นของหนูนะคะก็คือหนูชอบเล่นดนตรีไทยค่ะ เครื่องดนตรีที่หนูเล่นก็คือระนาดเอกค่ะ หนูไปประกวดระนาดเอกในเวทีต่างๆค่ะ และส่วนมากหนูก็จะไปเล่นระนาดเอกให้กับสถานสงเคราะห์ผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุ และในงานของทางวัฒนธรรมจังหวัด เนื่องจากว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบ ฟังดนตรีมากๆค่ะ แล้วก็ชอบเล่นในด้านดนตรีไทยค่ะ หนูก็เลยอยากให้ผู้คนอื่นๆ ได้ฟังดนตรี และมีความสุขไปกับหนูเหมือนกันค่ะ อยากฝากถึงเพื่อนๆเยาวชนนะคะว่าอยากให้ทำในสิ่งที่ตนเองมีความสุข แล้วก็อย่าลืมมอบความสุขให้กับคนรอบข้างด้วยค่ะ